แม่นแม่น
อยากขึ้นมาน้ำใส่
ฮะมาถ่ายคลิปนี่แหละ
เราคือเว
มาถ่ายคลิปเจ้านี่แล้ว
ไปแล้ว
มาหาน้องมะนาว เคยนอนเว้นอยู่บ่นี่
เฮ้ย
เคยอยู่เนาะ
อยากเรามือแต่เรามีเผยไปเงา
อืม
ชำมาตกน้ำยอดเลย
<laughs> กินนะบ่มื้อนี้ยานะ
กินเลย
เออหันไปอยากนอน
นี่ครับ
แต่เก้าน่ะอยากนอน
ยังนอนอยู่มันหันลึงไงนะ
โอ
มันเอามัน้ อันเดียวมัน
ลืมแล้ว อืม เป็นเด้พี่น้องแม่เรากันเนาะเป็นจะได้แม่อะ
เสียพรมันมาแต่เสียพรนะ
บ่ได้มาอาการดีขึ้นเรื่อยๆบ่
ใครอยู่
ไข้อยู่บ่
อืมไม่เก็ตได้คือ
อ่าดีนะ โอ
ในหมู่จะเป็นครูชื่อว่าให้เก็ตแน่
้ ในบักหมูในตะเวน
อืมได้ประหอมมาให้บ้านเด้อสิขาจานนัดนี่
โอ้ <laughs> โอ้อยากได้ในผักหอม
อืมไปไปเสียไปข่มข่มไป
อยากได้ก็เช้าไว้ไว้แล้วสิปลูกได้อยู่บ่ในนี่น่ะ
ว่างไปบ่ ไปชมไปข่มมันขายเป็นกองกองกันเลย
เออ
ไปชมไปข่มได้นะหลายเลย
ไปเชียร์อยู่ใช่น่ะ
อยู่น้อย
โอ
เบอร์บงนี้
้
อยู่น้อย
เวลานี้
เออ
อ๋อ มันสิมีอยู่ว่ามันเบิ
เจ้าเคยเสียมาขายบ่
ไปไปชาปลามาก้อยไป
ดแล้วบ่จ๊ะ
<laughs> ปลาอยู่ไสอยู่นาบ่
ชวนทหารเดินกันมาชาปลา
โอ้
เมื่ออันไปที่หน้าบอกเอาท่าว่าอันนั้นเด้อ ก็คุยหอยกับชีรัดเลยเนาะรัดนอกแกเนาะ
เออเออ
มันจะมีนะ
เออ
หวยหอยแล้วก็เสียไปขมขมมาเก่งแซ่บได้หอย
เออ
หลายยามนี่นะกระปูกระแป้งก็ขุดชงหวัดถึง
คือจังหวัดถึงเลย
อืมกระปูเลย
โอ้
แม่น
เอาไปชิดน้ำปลาให้ได้เขากระถอก เออโก้งเน่านะ
อืม
ได้ได้แนวมัน
กงนาวนะ
อืม
ขูดขูดแล้วก็เอาหินแช่เอาพุยโอบ
ได้เลย
ได้เลย
อืมเคยเห็ดอยู่บ่อะไรบอกมัน
อืม
เคยลงมาเลยเนาะ
ขูดขูด มันเตยลงหินก็เหยียบลงดินแล้วก็เต่งห่างออกขูดขูดเต่งห่างจะไปตัดเอา
อืม บัดนี้เอาไม้ปลูกนี่เด้อยังบ่ได้เบี้ยมันเลย
เบียร์มิกเด้
เบี้ยมีก็บ่มี
เบียร์มิกคือเวลามาใกล้พังไทยไม่ได้ประมาณ
อืมบ่ธรรมดา
ไปเกี่ยวเขาเห็นอยู่พังไทย
เออ
เคยไปไทยน่ะบ่
ไป ไปภาคใต้
อืม
ไปหาบ่าวชีนั่นได้
อ่าบ่สีนั้น
อืม
พ่อเพิ่นอยู่บ่
พอแล้ว
อืม
ไปเวียงวังหนึ่งนี่มาได้ชงเดือนสามเดือนเลย
โอ้ มาได้สองเดือนสามเดือน
เอาขนมมากินเลย
เออกินได้กูกินเพิ่นทานอยู่นะ
เข้าก่อนไปสิกินอ้างบ่ซะ
เนี่ย หลายอยู่
กินตลอดบ่
นะ
สิกินตลอดบ่ใช่ กินเป็นยามเหรอ
เมาหลุดได้ลงมาหลุด บ่เมียแต่เผ็ดเผ็ดลงชักยาเช้านี้ชักยาให้เช้านี้
จักยาบ่ซั่น
บ่ได้เจ็บยานะสามารถครบ
สามารถครบ
อืมจะมัดครบ
มีมัดตัวนึงได้เช้านี้จะบ้างเต้นทีเด้อ
อืม
พูนเป็นมัดได้นี่นะ จนมาไผเฉยจะมามันไผไม่ยอด จับเป็นเดียวย่องย่องเต้นปอกไปพุ่นแหละมัดได้
อืม
ระวังเลยสาวพวงเลยระวัง
มันครบหมู่ขั้นเก่าก็คือนั่นสิ
<laughs>
ยังมีมัดอยู่บ่เดี๋ยวนี้เนาะ
ว่ายามหนาวมันหุ่มกับคุณมาเนาะ
อืม
มัดมาโชว์ขี่ไปขี่แล้วมันยังลบนี่
มีการสลบ
อย่างพระราพอดีเลยเอาไปโตมือนะลงไปเวียงมือนะ
อืม อย่างพลาพอดี <laughs> โอ้น้องมะนาว รู้จักอยู่บ่แต่ละคนมาหาน้องนี่ เพิ่นมาแต่ละคนรู้จัก
รู้จักแน่บ่จักแน่แหละ
ถามเพิ่นอยู่บ่
เคยเห็นหน้าว่าดีน้ำเบื่ออยู่
โอ้เพิ่นมาลิ้นนำเรื่อย
อืม
อืม
เรื่องอยากกินหอยใช่ไผเลือดเนาะกินหอยไผเลือดเลย
อยากกินหอย
มีเป็นยังถุงช้อนอยู่
อยากกินหอยใช่ไหมเลิศ
อืม
แซ่บบ่
ตัดไปขายก็ไปชาวบ้านก่อน
โอ้ตัดไผ่เลิศนะ
อืม
อืม
ไอ้รัดรัดชื่อราชมีไปตัด
อ่า <laughs> แกงหอยนั่งเลิศ
เมียจะตายกับป้าเมียเฮ้ย
บ่ได้ง่าย มันบ่ได้ง่ายได้อัน
ป้าเมียได้ว่าป้าเมียน่ะ
ฮะ
ป้าเมียได้อยู่บ่
อืม
ปลาบ่ได้แล้วไผสิปลาได้
เมียงามปานนั้นติ
งามอยู่บ่
พรกับผู้นี้เพิ่นได้ใคร
กับไผ
พรกับผู้นี้เพิ่นได้ใคร
เออไปใครเอา
โอ้กับเมียเพิ่นแล้วงามเนาะ
อืม
เจะยิ้มงามเนาะบัดจะยิ้มเนาะ
เออ แม่นบัดยิ้มก็งามอยู่น้องมะนาวก็เนาะบ่บ่อย
จะยิ้มงามเลย
แม่นเวลายิ้มนะ
บินได้สิมาจำพรบ่ พรผู้นี้ก็บอกทำอยู่
คือว่าทาพรโอบ
งาม
พ่อหมอชื่อ
เขาอยู่กะ
งามอยู่งาม
ให้พรด้วยกัน
งามงามไปคนละแบบ
อยู่ แม่น
เจ้าก็งามไปแบบหนึง
สิคือกันเลย
แม่น
แม่น
ไผทาแป้งแต่งหน้าเพิ่น
เพิ่นแหละ
เอาเพิ่นทาเองเพิ่นบ่
ใช่แหละเพิ่นก็ท่าเพิ่นท่าแล้ว
แต่บ่ได้ให้อันนั้นได้นะเดี๋ยวนี้
ค่ะนะ
โอ้แบบว่าคนมาหาหลายเนาะ
บ่ได้ทาสี เราอุตส่าห์ทาพรยังว่าบ่งามคือพรอยู่แล้วอ่ะ
ก็ต้องแต่งหน้าแหน่แหละ
เดี๋ยวนี้ได้ได้ใช้เบิ่ง
คนมักแต่งเนาะ
ไง
มีสองคนเดินเนี่ยทาน
ไผทาสีเล็บให้น่ะคืองามแท้เล็บมือน่ะ บ่สาวอันน้องมะนาว
ชื่อทองทองชาแนล
สาวเท้า
สาวทองบ่
ออกอีกได้น่ะ
ท่าหลายหลายพอแล้วค่ะ
ไปทานเทื่อนะไปทาเรื่อย
ลูกหนึ่งว่าเดียวแล้วเฮ็ด
ออกแล้วมันออก
หน้าเจ้าจะขาวเลยนี่ นางงามๆเนี่ยผู้บ่าวสหสหรัฐเห็นเพิ่นว่าท่วงได้บ่งามไหมฮะ เออ
อืม แต่งหน้าเองเลยเนาะแต่ละมื้อ อ๋อ
แต่เช้าก็ลุกมาเริ่มแต่งหน้าแต่งตาให้กัน
แต่งมาแต่งกับเขาเย็นนะมันน้องรับกับเคยแต่งเลยเนาะ
เออ
เขามาแต่งคือน้องรับเลย
ถ้าบ่แต่งนอนบ่หลับ
บัดสินอนก็แต่งบ่นี่
อืมยันผัวบ่แพงว่ะ
โอ
อืม
อืม้
บัดสินอนก็แต่งยันโปงแป้งแล้ววะเนาะ
อืม
นี่ผมเล่าแล้ว
หมวกเกลียวว่ามันจ้านะ
ฮะ
คือหมวกเกลียวแหละ
นี่
เกี่ยวแต่ไม่เบิบนะ
จังว่านะหมวกเวียดหมวกหยังได้ชื่อหันเวียด
พวก กี่ว่าแต่มาเบิบสิแต่ไม่เบิบสิมาเอาพุงให้นะ
บ่
แต่งคือแต่ไม่เบิบเลยดีเมียแล้วก็ดีเมียแล้วก็เรียกเอาชีวิตยากว่ะ ว่าเอาชีวิตแล้วเนาะไม่กล้าเนาะบ่กล้าได้นิดหน่อยบ่ได้เนาะ
แม่นเลย
นิดหน่อยกล้าเรียกนิดหน่อย
ฮะ
แล้วว่าหยอกไปชื่อไปจัก
จะสิกล้า บ่หยอกแน่ตัวว่าคือแม่ดีจักว่ะ
แล้วว่าหยอกแล้วว่าหยอกตัวชื่อ
แม่น
พวกบัวมีบ่สิ
ฮะ
พวกบัว
บ่มีนะปลูกอืมปลูกไว้ได้
บัว
ใบมันช่วยไว้ให้ตำเจียวไว้เด้อ
อ๋อแสดงว่ารู้จักสื่อ
เด้อ
บัดหน้าพู้นแหล้วมาบัดหน้าพู้นแหล้ว
นี่ จากเบิดนะชื่อไผกันจากเบิดของคนในบ้าน
แม่นแต่คนในบ้านเราก็เห็นแล้วจักเบิดนั่นแหละ
อันนี้ชื่อว่าจากผู้นี้อะ
พวงมาลัยนี่
อืม
ทำอะไร
เคยเห็นบ่
ว่าความจำเรายังดีอยู่
อืม
เคยดินน้ำกันอยู่บ่
อืม
อืม
เคยอยู่เนาะ
ให้ผัวจะได้จ้ะ
เพราะเพิ่นก็อยู่พุ่นแหละอยู่เพื่อนพุ่นแหละ
อยู่เรือน
อืม
เคยมีผู้บ่าวมาแล้วบ่นี่
มีแล้ว
มีแล้ว จักคนน่ะ
เดียวนะว้าวเลย
อ๋อ
หลายกับหัวหมูได้หลายจ้ะ
หลายกับผู้บ่าว
อืมแม่นบ่
น้องนาว บ่ได้กินยาบ่มื้อนี้
กิน
กินแล้ว
เบิ่งเจ้าคือเสียงนอนอยู่กับเบิ่ง
อืม
อยากนอนก็นอนโลด นอนพักผ่อนเด้
อืม
ว่าแล้วเนาะอะไร
พักผ่อนจั่งเซาจั่งหายไวเนาะ
นี่
บ่บ่อย
อืม
จากว่ามันเป็นสีหยังออกมา
สีหยังจ๊ะ
บ่ฮู้
สีบัว
สีบัว
แม่นบ่เบิ่งดู
อืม
แม่นแท้บ่
ใช้เบิ่งหาสีมันน่ะ
ขอมาเบิ่งดู
อืม
อ๋อแม่นความเราเว้าอยู่ดอกสาวพวงอยู่นี่
อืม
สิทาอีกบ่บัดนี้
โอ้ยขอเบิ่งแล้ว
โอ้บ่อีกบ่บ่ทาแล้ว
พอเลยต้องท้าเรา
ถิ่มก็เสียดายมันนะแต่
โอ
อืมอ๋
้
แม่นความแม่นความ
อสิถิ่มก็เสียดายแล้วว่ะ
ทาอีกแล้วอะผม
อืมแล้ว
หน้าขาวเลยเด้บัดนี้
ถ้าเรียอะไรมันก็เบิดได้เฮ้ย
เอาแป้งวะ
เออ
ไม่อูบไว้ชื่อ
แม่นของเราขาวก็แต่ง
โอ้โหนะ
ไปให้นาขาวมังนาวเด้อ
เอามะนาวบ่
บีบเอาน้ำมันเลยถ้าหนากัดกี่ไข่ออก
โอ
อืม้
มังนาวมาเกลี้ยง
บ่แซ่บบ่
แช่ปริยามันอดเอาอย่างไรนะขาว
ก็สิลองเบิ่งจากสูตรเจ้าจังว่าหน้าข่อยขาวเนาะ
แม่
อืม
เจ้าหน้าขาวคือเจ้าจ้ะ
อืม
น้องมะนาว
คือได้เสืองามแท้ไปทำงานโรงงานกล้องมาก่อนบ่
มาสไปนี่
เสื้อนิคอน
อืม
กินข้าวกินน้ำไปเลย
ยังบ่ทันกิน
วิ่งชิ้นตำหุ่งอะไรกิน
โอ้ยบ่เป็นหยังถึงมากินอยู่เรือนก็ได้
มีตำหุ่งกินหลายคนแบบนี้แซ่บเลย
กินหลายคนน่ะแซ่บบ่
อืม
อืม
กินหลายคนกินชมคนกินย่อยแม่นเลย
บ่แซ่บ
แล้วช่วยไปกูกิน
อืม
ไม่อยากวัวได้ไปเตะกูอ่ะ
เออ บ่แม่นเพิ่นเกรงใจบ่เพิ่นบ่กล้ากินนะ
เมื่อนี้เนี่ยคนอยู่สหรัฐ ว่าฝากเงินมาให้
อืม
ฝากเงินมาให้ ลายถือ
ผู้บ่าวบ่พากมานะ
ตั้งแต่ล้านฝากมาให้อืม
บ่แม่นเป็นผู้ใหญ่บ่จักเพิ่นเห็นน่ะเพิ่นอยากให้ฝากเงินฝากคำมาให้ซื้อซื้อยากิน
ผู้ใหญ่เพิ่นก็มีเพิ่นเก็บเงินโฮมกันเด้
อืม
เงินโฮมกันได้ฝากมาแล้วอีบุญ
อืม เป็นผู้ใหญ่ทางสหรัฐเนาะ
อืม
อืม เจ้าก็กินยาหั้นแหละเพิ่นฝากเงินฝากคำมาให้ซื้อซื้อยาก็ได้ เช้าแล้วก็จั่งนั่นเด้ไปหาเงินหาคำ
อ่าไว้ชมคมไปแบบวิสงกรานต์
บ่ไปบ่ มีสงกรานต์พุ
ปีสงกรานต์
อืม มีปีใหม่
นั่นเด้
ยังคือยังคือฮอดหน่อไม้ชมหน่อไม้ยังอยู่นะเดี๋ยวนี้
เจ๊กึมพาไปเที่ยววิสงกรานต์
โอ้ สิไปได้บ่เดี๋ยวนี้นะถ้ายังบ่อันหายดีสิไปได้บ่
ไปได้
ไปได้อยู่ โอ้ บ่แม่นขี่รถแล้วสิ เป็นลงรถแล้วสิแล่นรถไปจัก
อืม
บ่แล่นเนาะ
ชื่อมันดีพันมาเลยกินหอกาบมันแซ่บเลย
<laughs> โอ้
จะไปชื่อไผ่แต่แค่ว่าทักจะไปเอาเสือไผ่ตัดเป็นชื่อไปไหนอยู่ ผมไล่เช็คว่าไงครับพี่
ชื่ออยู่ไส อยู่ไส
ฮะ
อยู่ไส
เพนะ
เออ
ไผ่เพนะ
เออชื่ออยู่ตลาดบ่
นี่แบบมันแบบชิ้นเดียวมีหลายสีนี่
โอ้เฮ็ดเป็นเบิดบ่
ดีเวิด
โอ้เก่ง
เกี่ยวเขาก็นอนเกี่ยว
อืม
<laughs>
เกี่ยวแบบสบาย
นอนเกียร์นะครับเรา ยิงเกียร์บ่ครับ
มันแดดอะไรนอนผมไม่มันแดดเนาะ
เออ
ดำหน้าไว้ได้ไม่ได้หนาหนึ่งตัวได้โชว์ไงดู
ไผ โอ
ดำหน้าฉันไม่หลุด
้ ไผ
ว่าดำหน้าไว้ป่ะ
บ่ลืมใส่
ลำนาไว้
อืม
อืม ได้ลำอยู่บ่ปีนี้นะ
ดีนี่
เออ
น้ำ
ได้ลำอยู่
อืม
คือว่าคำว่าคำว่าปล่อยโชว์ปล่อยหยังขึ้นจากไปด้วย
คือจะไปแล้ว
อืม
ไม่ใช่ยามพอหมอวันนะพูดแล้ว
อย่างพ่อหมอบ้านนะโพ
นาโพกับมันโมเมนต์มันใกล้เลือกไก่
ย่างไปดิ
อืม
ย่างไปอีกบัด
ขี่รถน้ำคนแล้วเห็นเดินทางอยู่ขี่ไปแล้ว
โอ้สู้เป็นสู้อาจารย์บ่
บ่เนาะ
บ่
เนาะ
เป็นสู้อาจารย์บ่
โสธรรมดาบ่
เป็นสู้ธรรมดาบ่
สู้นะ
อืมโสธรรมดาแน่เนาะ
สู้ธรรมดา
เออ อืมนี่เลย
อืม
บ่เจ็บบ่
เก็บไว้ถึงบินเนี่ยบิน
อืม เบงเบง ตีนจนเบง
คิดอยากเอาออกอยู่บ่สู้น่ะ
มาถ่ายเห็นชูที่เพิ่นบ่ได้ผิดบ่บ่สิ บ่ได้ผิดเพิ่นบ่
คิดแล้ว
อายุจักปีแหละ
แค่สามปี
มาสามปี
สองสามสี่
คือว่ามันก็บ่ได้มีแต่ทางนั้น น้องมะนาวเพิ่นนี่เนาะให้เราเห็นในคลิปเพิ่นคือว่าทางน้องโคงน้อยก็มีคือกันเนาะ
อาการแบบนี้บ่
แม่นนะวะ
อาการทำนองนี้
คือเห็นใส่โศกคือกัน
คล้ายๆกัน
ลูกคุณนายป้าไวเนี่ยเนาะ
โอ้
ลูกแง่ไว
คือน้องกันบ่
บ่นะ ไอ้น้อง
อืม แต่ว่าฮู้จักก็ชื่อเนาะ
อืมน่ะคือว่าบ่ได้ปากเลยถามตามคือว่าบ่ปากบ่ปีเดียว
ผู้นั้นหางหางบ่ปากผู้น่ะในเห็นในคลิปเขาก็บ่ปาก
อืมบ่ค่อยปากผู้หญิงบ่นั่นกะ
นี่
หญิงคือกันเนาะ โอ้
เป็นอย่าง
ปากนี้ไปยีปากสิปากได้
เพิ่นหยิบปากไว้แล้ว
อืม
อ๋อปากบ่ได้บัดนี้ อืม
คือว่าเริ่มใส่โซ่นะฮะก็ใส่อัน เดือนนี้บ่คือว่าใส่แต่โดด
อ๋อใส่แต่เดือนเก้าเดือนสิบพุ่นนะ
อ๋อ
อืมถือว่าโดนเนาะ
ใช่
ถือว่าโดน
ได้นี่
อืมแต่เดือนเก้าเดือนสิบ
นี่ก็เดือนหนึ่งเนาะ
อืม
อ๋อก็เดือนอะไรอะไร
อืม
ก็ได้ เดือนเก้าเดือนสิบแล้วก็สามสี่เดือน
มีลาปล่อยปล่อยนั่นนั่นสี่สามสี่มื้อนี่ก็ ไปอีกใช่ไหม
อื
ปล่อยว่าจะโดนนะ
ม บ่ได้สามสี่มื้อ
มื้อหนึ่งสองมื้อนี่ยังอยู่เพื่อนอยู่ของเขาปล่อย
เพื่อนไปให้ไปหน้าอยู่คืออยู่
อ๋อ
สามสี่มื้อเมื่อไรไปได้ให้ตรงไปทางใหม่อีกได้เหมือน
อ๋อ
พอดีเราระวังยากเลย
โอ้
เราไม่กินอะไรอย่างงี้
อย่าเผากิน
กิน
ว่าสิกินอ้างบ่ซะว่าสิกินเนี่ยนั้น
จะหน่อยอยากกินน้ำแน่เนาะ
แม่จักหน่อยก็สิอยากกินน้ำแน่นี่
บ่
ให้แล้ว กันจะไปกันว่าบ่ให้ไปก็โยให้แล้ว
เดี๋ยว อืม
ตีตีทั้งดึกขันดึกหนีดึกแล้ว
น้ำกินเนี่ย
ติ๊บขอติ๊บน้ำเลื่อนนี่นู่นต้อง
น้ำเลยน้ำน้ำ
น้ำไม่
น้ำ
เราอยากกินน้ำมันนี่
โอเค จะระวังยันปากคืนปากไฟ
มามื้อหน้าน้ำเย็นไม่กินเด้อ
กินน้ำเย็นบ่
อืม
อืมอืม
แลมพร้อมเด้อ
กระแลมอีก
อืม
สองกระแลมกับหยังอีก
น้ำเย็นขนมมันน้ำจะเป็น
เอาของมากว่าตอนน่ะ
อืม
ของเรามากไหมในมันจะเป็น
ของเรามักในตะเวน
น้ำเย็น
อืม
น้ำคือชมมัน ไงก็ไปเที่ยงดูวะ
บ่เติมบ่เติม อยากกินในตะเวน เดี๋ยวจะเอาเงินให้ไปซื้อในตะเวนเด้อ
มันขาทางวะ
ฮะ
มันขาทาง
เงินค่าทาง
อืม
เงินค่าทางไส
อ้าวว่าไปชื่อ
โอ้ เออ อืม
ใช้เป็นอยู่บ่เงินน่ะ
ใช่เป็นบ่เงินน่ะ
เป็น
ฮะ เท่าไหร่นี่จักพันนี่น่ะ
จักอยู่บ่
นี่นี่
โอ้ สามสิบ
แม่นบ่นี่ ใบหยังนี่
ไปเช่า
อันนี้เด้จ้ะ
ไปเช่าเอาไม่บ่
เออ
เรายังฮู้
เช้า
สองพันบาทจ้ะบ่ แม่นบาทนี่
ใบเช้าสองใบนี่
จะใส่บ่เงินนี่
ได้กับใบสิบใบหนึ่งเป็นเท่าไหร่นี่
จะไปซ่อนให้จังพันอยู่
จักแล้วถาม
เนี่ยแต่เจ้าสิชื่อเลยเนาะเจ้าชื่อหยังมันก็นะ
แม่น
ไปยังไปยัง
สองหมื่นได้นี่ได้
อืม
สองหมื่นเด้อนี่เด้อ
อืม
จะไปเฮ็ดหยังเงินสองหมื่นนี่ เจ้าสิเอาไปเฮ็ดหยังเงินสองหมื่น
โอ้บาทเราเดี๋ยวเมื่อกี้
สองหมื่นกี่บ้านเฮานี่แหละเจ้าสิเอาไปเฮ็ดหยัง
เออ
สิให้เจ้านี่เจ้าสิเอาไปซื้อหยัง
ไปซื้ออันแดงหมูเก็ต
ซื้อในบักโม่บ่
อืม
โมเก็ต
อ๋อจุบอยู่สักในบักโม่
อย่าลืมแดงหมูในมื้อหน้าเด้อ
เออ ได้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 โมเนาะ
เดี๋ยวมื้อหน้าชื่อมาให้
แม่น
เอาให้
เออเอาให้เพิ่นพอไปอ่าโฮมกัน
ให้นำกัน อ่า
ให้ใจละลายพระเจ้าอีพรอืมแม่น
เอ้า ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะเช้า
อืม
อยู่ดีคือกันเจ้าก็ให้เช้าไวๆจังได้ไปเที่ยว
ไวๆคือกันนั่นล่ะ แม่น จะได้ไปเที่ยวสงกรานต์
คนเดียว
อืมบ่
มีเงินหลายบ่เดี๋ยวนี้โอ้เต็มกระเป๋าพุ่นน่ะ
โอ้หุ่นดีเงินเพิ่นผูกแขนให้บ่น่ะ มีใบหยังแหน่น่ะ
ไม่เชียน
โอ้
หนึ่งเป็นกล้วย มีชาวพันธุ์
เด้อ
โรยเด้ว่าสิเนี่ย
มื้อหน้าเนาะ
อืม
เออกลับก่อนเด้อ
อืม
เออๆสบายดี
สบายดี
เออ